มาปิดท้ายในเรื่องของแหล่งการท่องเที่ยวนะครับ อันนี้อยู่เป็นพื้นที่ที่อยู่คาบเกี่ยวระหว่างจังหวัดจันทบุรีกับจังหวัดระยองครับ ที่นี่ครับบ้านเขาวงนะครับ นี่ครับความสวยงาม ข้างหลังนะฮะที่เห็นน่ะเป็นเขาแต่จุดตรงเนี้ยเป็นวัด นะครับวัดก็จะอยู่ด้านหน้านะครับเป็นพื้นที่เขาเรียกได้ว่าเชื่อมต่อติดต่อกันนะครับกับพื้นที่อุทยานอันนี้ก็เป็นโซนที่สุดของวัดในวัดเนี่ยก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ชาวบ้านนั้น เขาเรียกได้ว่า เป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านเนี่ยนะครับมาอย่างยาวนาน นะครับเพราะที่นี่ครับบอกตรงๆท่านผู้ชม แหมหวาดเสียวนะพื้นที่ตรงนี้ช้างมาเยี่ยมมาเยียนบ่อยนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับเมื่อพี่ใหญ่มาครับ ที่ก็เป็นที่พึ่งพิงใจของชาวบ้าน แล้วก็ในภายในวัดเขาวงกตนะฮะก็จะมีความสวยงามนะครับมีพระพุทธรูปที่เรา อย่างที่เห็นนี่นะครับเกิดจากหินงอกหินย้อยนะครับ ดูดิฮะคือไม่ได้หาดูได้ง่ายๆนะครับ ผมเข้าไปผมยังแบบ โอ้โห มันสวยจริงๆและเกิดจากธรรมชาติจริงๆนะฮะ กลัดกร่อนให้เป็นรูปร่างลักษณะอย่างที่เราเห็นไม่ได้ผ่านฝีมือคนนะครับเป็นฝีมือจากธรรมชาตินะครับ เข้าไปภายใน โถงนะครับในโถงเนี่ยนอกจากมีการประดิษฐานพระเอาไว้แล้วเนี่ยก็ได้ความร่มเย็นนะครับได้ความสบาย คือถ้าใครมีโอกาสลองไปนั่งสมาธิผมว่าก็เข้าท่านะครับในพื้นที่ตรงนี้เพราะว่าอากาศเย็นสบายครับ แล้วก็ให้ความสงบเราได้จริงๆแล้วก็มีความสวยงามที่เกิดจากธรรมชาตินะครับหินงอกหินย้อยต่างๆนะครับที่ทำให้เห็นเป็นรูปร่างลักษณะต่างๆ ก็เรียกได้ว่าเพลิดเพลินนะครับไปเห็นแล้วก็เพลิดเพลิน สงบสบายใจครับ การเดินทางนี่ก็ถือว่า ไม่ลำบากมากครับเข้าไปไม่ไกลพระนอนก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่จัดสร้างขึ้น ก็เรียกได้ว่าจัดสร้างในลักษณะ สถาปัตย์ที่ เขาเรียกว่าไปควบคู่กับธรรมชาติโดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็เข้าไปในบริเวณป่าแล้วนะฮะที่อยู่ในพื้นที่ของอุทยานจริงๆต้องเดินเข้าไปอีกนะ ขึ้นเขาเข้าไปพอสมควร วันนั้นก็เล่นผมเอาหอบนะฮะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน นะครับ สำหรับที่เขาวงกตเนี่ยถ้ำหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ90กว่าถ้ำ นะครับแต่โซนที่เที่ยวได้เนี่ยอยู่ประมาณ19ถ้ำแบ่งออกเป็น3โซนแต่จะเข้าไปจริงๆในตรงนี้นะครับแนะนำให้ไปคุยกับ เจ้าหน้าที่ก่อนโทรไปหาก่อนนะครับ ไปพูดคุยกันก่อนให้เขาจัดเจ้าหน้าที่เนี่ยพาเราเดินดูจะดีกว่าเพราะแต่ละโซนแต่ละที่นะครับ ก็ต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงต้องใช้เจ้าหน้าที่นะครับในการที่จะนำเข้าไปดู นะครับ แล้วก็ในโซนต่างๆนะครับก็ สามารถเดินท่องเที่ยวได้แล้วก็จะเห็น เนี่ยอันนี้เป็นสัตว์กลางคืนสัตว์ที่อยู่ในถ้ำ ซึ่งหาดูไม่ค่อยจะได้ง่ายๆนะครับ หาดูค่อนข้างยากนะครับแล้วก็จะมีชื่อถ้ำต่างๆตามลักษณะของ ที่ธรรมชาตินั้นได้สร้างขึ้น วันนั้นที่เดินเข้าไปทั้งวันครับพอหลุดเข้าไปเนี่ยเหมือนอีกโลกนึงเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเลยถ้ำไปทะลุอีกมุมหนึ่งนะฮะเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก นะครับ แล้วภายในถ้ำก็มีความสวยงาม ถ้าเราไม่พกไฟเข้าไปนะฮะอย่างนี้เราพกไฟเข้าไปมันจะมืดมากภายในถ้ำ นะครับอันนี้ต้องใช้สปอตไลท์เข้าไปส่งแล้วก็มีไฟฉายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหัวสิงโตนะที่เขาจินตนาการให้เห็นกันนะฮะว่าจะเป็นเหมือนสิงโตอะไรประมาณนั้น นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่มีความสวยงามนะเหมือนหุบเหวนะท่านผู้ชม นะครับ สวยครับสวยมากนะครับ ถ้าใครมีโอกาสลองแวะเข้าไปเที่ยวชมได้การเดินทาง ไม่ยากครับแล้วก็ไม่ลำบากมากแต่อย่างที่บอกก็คือจะไปโซนต่างๆต้องไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่และให้ท่านเจ้าหน้าที่นำไป จะดีกว่านะครับ แล้วก็จะใช้ การเดินหน่อยอาจจะต้องเหนื่อยกายหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เท่าไหร่นะท่านผู้ชม สบายๆอันนี้บางคนเนี่ยเป็นมุมชอบเลยนี่ต้องเอาหัวไปลอดนะครับเอาหัวมุดเข้าไปแล้วก็ถ่ายรูปออกมานะครับอันนี้เป็นจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับ มีความสวยงามมากที่นี่นะครับ ใครมีโอกาสนะครับขอเชิญมา เยี่ยมเยียนนะครับที่บ้านเขาวงกตนะครับเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใน พื้นที่ที่เรียกได้ว่าอุดมสมบูรณ์ของภาคตะวันออกครับ แวะเวียนกันไปได้นะครับมีความหลากหลายทั้งในเรื่องของวัดนะครับแล้วก็ ในส่วนของเขตที่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติของถ้ำเขาวงนะครับอยู่ไม่ไกลกันมากวัดกับเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนโทรไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ประสานเขาไว้จะเข้าไปเมื่อไหร่ยังไงก็ติดต่อกันไปนะครับ